วันสิ้นปีอย่าลืมหาพานสวยๆนำเงินใส่พานเป็นเงินที่คิดจะลงทุนเป็นเงินหนึ่งก้อนเป็นเงินเท่าไหร่ก็ได้คิดจะลงทุน10,000คิดจะลงทุน 5,000 คิดจะลงทุน 1,000 คิดจะต่อยอดเอาเงินใส่พานนะคะทุกคนเอาดอกไม้สวยๆวางเอาดอกไม้ธูปเทียนหรือว่าไม่ต้องใช้ดอกไม้ธูปเทียนก็ได้ใช้น้ำหอมวางบนเงินแล้วอธิษฐานจิตข้ามปีว่าขอให้เงินนี้ทุกคนบอกเคล็ดลับอันนี้บอกเคล็ดลับตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะ เพราะวันนี้วันดีไงวันดีไงวันคริสต์มาส ทุกคนให้เอาเงินตั้งแต่เหรียญสลึง50 ตังค์เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ใครมีแบงค์10ใครไม่มีไม่เป็นไรโดดไปแบงค์20แบงค์50แบงค์100แบงค์500แบงค์พันวางในพานให้หมดเลยแล้วนะคะทุกคนอุ้ยขนลุกครูบาอาจารย์มาอีกแล้วนะคะทุกคนแล้วให้เราอะค่ะวางเหมือนเป็นพานบายสีเลยเอาดอกไม้วางดอกไม้สวยๆหอมๆนะคะดอกอะไรก็ได้ที่เราหาได้ง่ายๆสบายๆแนะนำให้เป็นดอกดาวเรืองถ้าหาได้วางเสร็จดอกไม้ธูปเทียนไม่ต้องจุดวางเฉยๆเสร็จแล้วอธิษฐานจิตบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกองค์เทพเทวดาทุกท่านทุกองค์ว่านี่คือเงินของสมัยนี้นี่คือเงินของภพนี้ชาตินี้ นี่คือเงินที่เราทุกคนใช้กันได้จริงนะคะแล้วก็ขอเบิก บุญเบิกเงินเบิกทรัพย์ที่เราเคยสร้างไว้ทุกภพทุกชาติที่เราเคยเป็นอาจจะเป็นพญานาคพญาครุฑหรืออาจจะเคยสร้างเงินสร้างทองไว้ในทุกที่ในเมืองบาดาลเมืองเทพ แล้วเบิกมาไม่ได้ โอ้เห็นไหม108กับ111มาเลยเบิกใช้ไม่ได้เพราะอะไรจริงๆมาแล้วนะแต่เบิกใช้ไม่ได้เพราะ ท่านไม่รู้ว่าเงินประเทศเราหรือเงินภพเราเป็นแบบไหนเป็นเหรียญยังไงเป็นแบงค์แบบไหนสีอะไรเข้าใจไหม โอ้นี่ครูบาอาจารย์มาเลยนะเนี่ยอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะขนลุกตลอดเลย พอเราทำแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเราใส่เสร็จเนาะทีนี้ใครที่จะสวดมนต์ข้ามปีก็ข้ามใครที่สวดมนต์ก่อนที่จะข้ามปีก็ไม่เป็นไรเลยง่วงนอนก็นอนนะคะสวดไว้ก่อนเลยเสร็จแล้วก็เอาพานเนี่ยค่ะวางไว้หน้าหิ้งพระนะคะทุกคนหรือใครจะเอามาวางไว้ข้างหน้าแต่ต้องเฝ้านะคะ <laughs> วางไว้หน้าบ้านรับแสงจันทร์แสง ของดวงดาวแล้วก็เข้ามานอนออกมาอีกทีเอาแม่เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาเงินฉันไป หายหมดพานเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะคะต้องนั่งเฝ้านะคะเขาเรียกว่าเป็นการนะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้เทพเทวดารับรู้นะคะว่าเงินของสมัยเราเงินของยุคที่เราสามารถนำมาใช้ได้จริงเอามาสามารถดำรงชีพได้จริงมาทำบุญได้จริงมาสร้างกุศลได้จริงคือเงินแบบนี้นะคะหลายคนอาจจะไม่รู้คีย์นี้ทุกคนทุกครั้งที่ครูพูดเรื่องนี้ครูบาอาจารย์เป็นคนประทานให้ทุกครั้งเลยจะมาเองแล้วต้องรีบพูดนะคะไม่งั้นบอกคุณไม่ได้เลยว่ามาแบบไหนมาเป็น เสียงอะไรก็ไม่รู้ไม่มีเสียงมันพูดยากมากยังไม่เคยอธิบายบอสได้เลยนะคะว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะคือจะมาเป็นแบบลักษณะเหมือนให้พูดแต่ไม่ใช่เป็นเสียงคำสั่งหรือไม่ใช่เป็นภาพมโนอ่ะ อธิบายไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าคุณรู้แค่นี้ก็พอนะคะรู้ว่าคุณโชคดีก็พอที่ได้เจอไลฟ์ครูนะคะลองไปทำดูนะคะทุกคนค่ะเพื่อที่คุณจะได้เบิกทรัพย์ของคุณได้ทรัพย์ในอดีตคุณจะได้ปรากฏอย่างถูกต้องทุกวันนี้ทรัพย์ในอดีตอาจจะปรากฏแล้วแต่มาในรูปของหิน มาในรูปของ อย่างอื่นนะคะที่เป็นในรูปเหมือนสมัยพุทธกาลหรือสมัยที่คุณเคยเกิด แต่ท่านไม่รู้ว่าเราต้องใช้เราต้องทำบุญเราต้องสร้างกุศล แล้วเงินที่เราใช้ได้จริงต้องเป็นเงินแบบนี้ถ้าคุณนะคะทำไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีเงินที่งอกออกมามันจะเอาออกมาใช้ไม่ได้นะคะอ่ะ พูดแค่นี้ก็พอให้บอกแค่นี้ก็บอกแค่นี้นะคะให้ทุกคนรับไปสาธุนะคะ